สวัสดีค่ะ วันนี้กองคลังเทศบาลตำบลบ้านโพ โดยดิฉันนางมริวรรณส้มสาย ตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง จะมานำเรียนเรื่องของสาระความรู้ เกี่ยวกับเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เมื่อก่อนเราต้องเท้าความว่าภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มาจากภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีโรงเรือน ซึ่งเราได้ดำเนินการจัดเก็บมาเป็นระยะเวลานานแล้ว โดยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขจนณปัจจุบันมาเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนี้ เราก็จะมีการแยกประเภทของการใช้ประโยชน์ โดยการใช้ประโยชน์เราก็จะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทด้วยกัน ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เราแบ่งออกด้วยกันเป็นสี่ประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งคือที่อยู่อาศัย ประเภทที่สองคือเกษตรกรรม ประเภทที่สามคือประโยชน์อื่น ๆ ที่ยกเว้นจากที่อยู่อาศัยและเกษตรกรรม ประเภทที่สี่ประเภทสุดท้ายก็คือที่รกร้างว่างเปล่าค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะนำเรียนเรื่องของขั้นตอนในการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ ขั้นตอนในการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เราก็จะเริ่มต้นจากเจ้าหน้าที่ของเราได้ดำเนินการออกสำรวจ การสำรวจนี้เราก็จะเริ่มสำรวจจากเรื่องของที่ดิน เรื่องของเนื้อที่ เรื่องของประโยชน์การใช้อื่น ๆ พอสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาจัดทำประกาศ การจัดทำประกาศแจ้งที่ดินนะคะ เราก็จะเริ่มประกาศในเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะดำเนินการในขั้นตอนของการประเมิน ประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของแต่ละราย เราก็จะประเมินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะประกาศราคาประเมินในช่วงของเดือนมีนาคม แจ้งประเมินเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาประเมินภาษีให้กับแต่ละท่านแต่ละราย เพื่อที่จะมารับชำระภาษีในเดือนมิถุนายนของทุกปี และถ้าได้รับการแจ้งประเมินจากเทศบาลเรียบร้อยแล้ว มีการชำระในเดือนมิถุนายน เสร็จสิ้นเรียบร้อย ทางเทศบาลก็จะดำเนินการสำรวจตรวจสอบเรื่องของหนี้ค้างชำระภาษี โดยจะทำการออกแจ้งเตือนในแต่ละรายเพื่อที่จะให้เข้ามาชำระภาษี เมื่อสิ้นสุดกระบวนการสุดท้ายก็คือเราต้องสำรวจตรวจสอบ และนำส่งรายชื่อผู้ค้างชำระภาษีให้กับสำนักงานที่ดินในแต่ละท้องที่ที่ความรับผิดชอบของหน่วยงานนั้นๆ ค่ะ ในวันนี้กองคลังเทศบาลตำบลบ้านโพได้นำเรียนเรื่องของประเภทของภาษีที่ดิน ขั้นตอนของการชำระในบางประโยชน์ที่จะมีความเข้าใจในเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ในคราวหน้ากองคลังเทศบาลตำบลบ้านโพจะนำเสนอเกี่ยวกับสาระความรู้ในเรื่องของอัตราภาษี ในเรื่องของการเพิ่มเงินค่าปรับ ในเรื่องของการอุทธรณ์ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ